สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับจอยอวัสดาปกมนตรีค่ะ ในช่วง I Like Thailand นะคะ ตอนนี้จอยมาอยู่ที่ห้อง Regency โรงแรม Mandarin Oriental อีกมุมหนึ่งสวยๆ นอกจากที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วในช่วงของรายการ I Like วันนี้ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะ ปีนี้กรุงเทพมหานครของเรานั้นอายุครบ สองร้อยสามสิบสอง ปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีงานดีๆ จากกระทรวงวัฒนธรรม นั่นก็คืองานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสอง ปีกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งหลายๆ ท่านอดใจรอมานานนะคะ งานนี้จะเป็นการจำลองวิถีชีวิตของชาวไทย ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งค่ะ รวมทั้งเพื่อที่ให้คนไทยทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีของเราด้วยค่ะ เชื่อแน่นะคะว่าคุณผู้ชมทุกคนค่ะอยากจะรู้ถึงเรื่องของประวัติความเป็นมา รวมทั้งรากเหง้าความเป็นไทยของเราในยุครัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้นเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำเร็จไปอย่างงดงามกับการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมมือจากเครือข่ายภาคีด้านวัฒนธรรม หน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ ที่ได้จัดงานเพื่อรวมหัวใจคนไทยทั้งชาติเข้าไว้ด้วยกัน กับการจัดเฉลิมฉลองวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ภายใต้ชื่องานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
สำหรับการจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์เป็นงานที่เทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งราชวงศ์จักรีวงศ์ทุกพระองค์ โดยการรังสรรค์ผลงานกิจกรรมต่างๆ ผ่านงานทางด้านวัฒนธรรม ทางด้านศาสนา และก็ผ่านวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยขอให้สภาวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศได้นำเอาของดีในแต่ละจังหวัดนำมาแสดงครับในเต็นท์ต่างๆ มีการนำเอาการแสดงต่างๆ ซึ่งถือได้ว่ารังสรรค์มาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงรัชกาลที่เก้าและกำลังออกสู่ระดับสายตาของพี่น้องชาวโลกเนี่ยมาไว้ใน ในการแสดงครั้งนี้
บรรยากาศในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในด้านมรดกศิลปวัฒนธรรม และเน้นเรื่องราวกิจกรรมทางด้านประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเพื่อเป็นการสืบสานประวัติศาสตร์ไทย และต่อยอดทางด้านวัฒนธรรมไทยต่อไปครับ